ไม่เห็นว่าตรงนี้มันไม่มีที่เป็นไดเดิน
เนี่ย
เรามาต้องลง
มาตรงนี้
อยู่ดีๆก็เป็นช่างภาพ
นี่ไงมานั่งข้างๆป้าเนี่ย เออ
มองไม่เห็นไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยว จะย่องทำไมมันมีที่กั้นอยู่เนี่ย ก็ยังเสียวอยู่ดี
แดง
อ้าย
สอง
ดีใจที่มีเพื่อนร่วมชะตากรรมอย่างหนึ่งคัน
นี่ไม่ต้องถือกล้องนั้นก็ได้ไอ้กล้องนั้นก็มี
ดูทางดูทาง
เข้าไปใกล้ๆเขานะ
อย่าทิ้งฉันไปรอฉันด้วยเกาะตูดเธอไป
เห็นอยู่ไกลๆนี่อยู่ใกล้นะเนี่ย แต่มันชิดอยู่แล้วนี่
ดูเส้นทางแดงโลโต้เพราะว่า
การก่อสร้างเยอะ
ก่อสร้างเพียบเลย สวัสดีค่ะช่อง Natwanan and Family นะคะ เราก็มาถึงบีล็อกกันแล้วนะคะ เออเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูห้องพักนะคะ ว่าเราจะเลือก บ้านหลังไหนนะคะ เราไม่ได้เราไม่ได้จองก่อนนะคะ เรากะว่ามาดูแล้วเราก็พักเลย เพราะเผื่อว่า ดูบรรยากาศดูห้องอะไรเงี้ยดูไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆอย่างเงี้ยว่าเออเราจะเอาตรงไหนอะไรดีแล้วเราถึงจะจะพักเลยนะคะ ค่าห้องที่เราพักที่นี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ มีหนึ่งเตียงคู่กับ เตียงเล็กเตียงเดี่ยวนะคะ มีแต่พัดลมกับเครื่องทำน้ำอุ่น ตู้เย็นไม่มี แอร์ไม่มีนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นมากๆเลย
เดี๋ยวรถอะไรวะน่ะ
เห็นไหม
รถทหาร
รถทหาร
ทหารท่าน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  ป้ากลัว
รอบกลับมายัง
เล่ากลับมายังอะไรนะ
รอบกลับของเราอะ
อ๋อเขาบอกว่าอยู่นานแค่ไหนก็ได้ ตอนนี้ก็อยู่ที่คน ของเราจะกลับหรือยังถ้าคนของเราจะกลับแล้วก็
ไปได้
ไปได้
แล้วแล้วเรานั่งคันไหน
นั่นน่ะสิ
ก็คันที่เราออกมาไง
เหมือนกันไปหมดเลยเนี่ยเฮียดู
ก็อ๋อ จำที่เก้าอี้เอา
เฮ้ย ดูอี้เป็นเหมือนกันแล้วเก้าอี้มันเหมือนกันเป็นเก้าอี้เหล็กเหมือนกันอ่ะบาง
ไม่เหมือนกันเลยยาคันเขายังเก้าอี้ไม้เลย
ก็แค่มีเก้าอี้ไม้เก้าอี้เหล็กสองสามอันก็ได้ เราคันไหนวะ
ไม่ใช่ เออคันนี้แหละ
คันไหน
เออใช่เปล่า
คันนี้
เก้าอี้เดียว ตรงโน้นมีไปเดินตรงโน้นมีของ
เออปะปะปะ
ซื้อของกิน
สะพานไปตรงสะพานกัน
ทุกคนเห็นหมอกกันไหมหมอกหมอก
ถือขนมพม่ามาด้วย
เนี่ยตรงสะพานไม่ใช่เหรอ
นี่หมอกลงแล้วจ้ะ
ฮะ อะไรนะ
ทำไมเราคนเดิน
นี่มัวมัวนี่หมอกของนั้นเลย หมอกมันมาตอนไหนอะเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมัน
เมื่อกี้ลงมายังไม่มี
อืม
แล้วนี่ขอไปซื้อกันหนาวกัน
ทุ่มอะปะ ทุ่มหนึ่งได้ไหม
ช่วงครึ่ง
ตอนนี้ทุ่มครึ่งนะโหดู นี่บรรยากาศทุ่มครึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตอนตีห้าเนาะ ตื่นไหวป่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นไป อะไรนะเขาอะไรนะ
เนินช้างศึก
เนินช้างศึกตอนหกโมง ว่ามันจะเป็นแบบตอนเย็นไหม อากาศตอนเช้ากับตอนเย็นจะเหมือนกันหรือเปล่า
ถ้าเป็นบ้านคนปกติที่นี่ถ้าเวลานี้ก็ น่าจะนอนกันหมดแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ก็ทำเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวเขาก็เปิด เปิดให้นักท่องเที่ยวเขาได้มาซื้อของใช้จ่ายกันตอนกลางคืนได้
อารมณ์เหมือนมาบ้านเพื่อนนะ มันก็ไม่ได้คึกคักมากเท่าไหร่ เด็กหนีไปนู่นแล้ว หรือว่าเขาเพิ่งเปิดก็ไม่รู้ สงบเงียบ
ชอบเสียงน้ำตก น้ำมาจากไหน
เสียงจิ้งหรีดดังสุด ยืนหนึ่ง
ฟ้าครับ
เหมือนแบบ
ไม่เปิดเลยนะครับ
คิดขี้ตาบังตลอดเวลา <laughs> ขี้ตาบังเลน
เนี่ย เหมือน เหมือนตอนที่ฟ้าเชื่อมแล้ว มองไม่เห็นยังเห็นอย่างนี้เลยนะ
อือฮึ
เห็นอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลย เย้ากันไหนกัน เออ นั่งพักก่อนนั่งพักก่อน
ลงพักแล้วอ่ะ
อืม ลงไปข้างล่างดีกว่า ลงไปข้างล่าง โอ้โห มองไม่เห็นเลยหมอกตรงนั้นน่ะ
โอ้มองไม่เห็นเลยแต่ โอ้หมอกโคตรเลย
โหหมอกลงหนักมาก เดี๋ยวหมอนจะเล่นไฟเย็นนะ ดูสิทุกคน นี่คืออันที่เราพักอยู่นะ หมองมัว เช็ดกระจกหน่อยดีไหม ไม่ใช่ มันเป็นเอง
เขามีขายเทียนเป็นชุดขวดเลย
คุณ เอาเดินไปสองพ่อลูก เฮียไม่ยอมมา เฮียสันโดษอยู่ในห้องคนเดียว
ถ้าเราเดินเนี่ยหมอกก็จะเป็นอย่าง
ก็ส่องแสงได้ คนสมัยก่อนที่เขาไม่ไปไหนเขาก็ใช้
นี่วิววิวด้านข้างนะ
ไอ้เดี๋ยวนี้
เงียบสงบ
ไปไหน
สงบมาก
สงบเกินไป
ดูถ้าฟ้าเปิดเปิดต้องถ่ายจากมุม
เห็นไหม ดูฝั่งโน้น
ไม่เห็นอะไร ไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกบ้านเหมืองปิล๊อกเว้ยแต่ตรงสถานีตำรวจเขาเรียกว่า บ้านปิล็อก นี่เรียกบ้านเหมือง
เหมือนเหมือนหมอกจะหายไปหน่อยๆแล้วนะ
ก็เมื่อกี้อยู่ดีๆมันจะหายมันก็หายไปเลยอ่ะ ใสปิ้งเลย เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวก็มาหมอกแบบ หนักหน่วง
เนี่ยหมอกหายไปแล้วแป๊บเดียว หมอกเบาเบาเบา ใสปิ๊ง
โอ้
เนี่ยใสแล้วเห็นปะเห็นแล้วเมื่อกี้มันมัวหมองหมองมัวไปหมด
โอ้
ไม่อันนี้ยังมี
เลย <laughs>